สวัสดีปีใหม่พร้อมเริ่มต้นวันใหม่ปีใหม่กับการวางแผนชีวิตด้วย planner อุ้ย planner ของ Mission to the Moon ค่ะ หนูชอบพี่มาก สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ พบกับคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปแรกของต้นปีก็แน่นอนว่ามาวางแผน ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยกันใหม่ด้วย planner นะคะ ทุกปีเนี่ยเป็นคนที่จด planner อยู่แล้วนะคะ แต่ ปีนี้พิเศษกว่าเดิมเพราะว่าใช้ planner ของ Mission to the Moon ค่ะ Unique สองพันยี่สิบห้า ซึ่งที่สีที่เราเลือกมาคือสีส้ม สีน่ารักมากเลย จะเป็นการรีวิว planner ไปในตัวเลย ป๊อปเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงของเพจ Mission to the Moon นะคะ five minutes podcast ทุกเช้านะคะ ตอน ห้า นาทีก่อนไปทำงานทุกวัน จริงๆ เราตั้งใจว่าจะสั่ง pre-order นั้นอะคือไปทำงานแล้วบังเอิญพี่รวิทย์นะคะ มาเป็น guest ในวันนั้นด้วยแจกลายเซ็น ในงานสดๆเลย ซึ่งเรากับพี่เราตื่นเต้นมากเลย โอเค วันนั้นแหละ ฉันตกลงจะซื้อเล่มนี้พร้อมที่จะมีลายเซ็นของพี่รวิทย์นี่คือมันระบายให้ฟังนะเพราะว่าเราได้เจอแบบ เหมือนไอดอลในเรื่องของการแบบทำพอดแคสต์อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบได้ลายเซ็นของเขามาอยู่ในหนังสือ planner ที่แบบ พี่เขาตั้งใจทำอ่ะทุกคนเรากับพี่อ่ะคือมีไปทำธุระอีกที่หนึ่งพอกลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งคือพี่รวิทย์อะค่ะคือเดินออกไปต่อหน้าต่อตาเรา ในขณะที่เรากำลังจะยื่น หนังสือให้เซ็นเลยเออพอดีว่าพี่เขามีงานต้องไปทำด่วนนะคะพี่ถ้าคลิปนี้ไปถึงพี่รวิทย์หนูจะบอกว่าหนูชอบพี่มากจะถือ planner เล่มนี้นะคะไปให้พี่รวิทย์เซ็นด้านในให้ ก็หมดช่วงระบายแหละพี่รวิทย์เนี่ยก็มีรีวิวไปบ้างแล้วเนาะแล้วก็ในเพจก็มีรีวิวแล้วว่ามีแถมสติกเกอร์แล้วก็โปสการ์ดของปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยซึ่งน่ารักมากจะเป็นแบบ เป็น Today Mood นะคะแล้วก็เป็นพวกเหมือน text ต่างๆแล้วก็เป็นสติกเกอร์ พี่คือออกแบบมาได้ดีมากๆแล้วก็มีให้แบบ remind นะคะว่า ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา มีอะไรบ้างตาราง Mood Tracker แล้วก็เป็น Free Tracker นะคะ Daily Task นะคะที่ในช่วงหน้าสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มเดือนใหม่ก็จะมี Monthly Score ตัวนี้ก็จะเขียนเหมือนตารางนัดหมายหรือตารางงานที่เราจะต้องทำแต่จะไม่เขียนรายละเอียดงานเข้าไปในนี้ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มานั่งตกตะกอนกับตัวเองนะว่าตารางงานกับรูทีนที่เป็นของส่วนตัวไว้ด้วยกันเราไม่สามารถจัดการ handle ได้ทุกอย่างซื้อเล่มนี้มาแยกเพื่อที่จะเอามาเขียนงานส่วนตัวนะคะ อันนี้พี่ที่ทำงานซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดปีที่แล้วเอาล่ะทุกคนนี่ก็ถือว่าเป็นคลิปมา planner เล่มใหม่นะคะหวังว่าคนที่ได้ชมคลิปนี้นะคะ จะมีความสุขกับการเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนเชื่อได้เลยว่าชีวิตเรามันสนุกมากๆแน่นอน และมีอะไรให้ท้าทายอีกเยอะมากนะคะ แค่เราเนี่ยเลือกที่จะก้าวต่อไป แล้วก็วางแผนชีวิตตัวเองว่าอยากให้ชีวิตตัวเองก้าวไปในทิศทางไหน อยากเห็นตัวเองไปในทิศทางไหนในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า เรามาเจอกันนะคะ บาย.